นี่ดิ อูหน่อไม้ไล่ใส่อันน้ำย่านางจ้า นี่ ดูนะ
ใส่ตะไคร้
ใส่ตะไคร้นะคะ ทุบตะไคร้ใส่ แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ใส่ชูรสนิดหน่อย
ให้ แล้วก็ตุ๋น
ให้มันมีความกลมกล่อม เพราะว่ามันออกรสเปรี้ยวหน่อยนึงแล้วน้ำมันไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย อูหน่อไม้ใส่อัน อูหน่อไม้ใส่ใบย่านาง ใส่น้ำตาล นี่ เอามาดูสิคะนี่ ฟดบบๆ อยู่ แซ่บเลยนี่ แล้วก็ทุบตะไคร้ใส่ นี่ ใส่เกลือ ใส่ตะไคร้ ใส่น้ำตาล หยอดชูรสนิดหน่อยเพื่อให้มันมีความนัว เกลือ น้ำตาล หยอดชูรสนิดหน่อย แล้วก็อันต้มใส่ใบอันน้ำใบย่านาง เอาไปกินกับน้ำพริกหรือว่าเอาไปแกงก็ได้ ถนอมอาหารชนิดหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ